รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้น
สวัสดีครับ พบกับรายการยิ้มสู้สู่แรงบันดาลใจกับผมภูทะเนศมิตรวงศา
สำคัญที่ใจ
ความพิการไม่ใช่ข้อจำกัด แต่โอกาสต่างหากที่สำคัญที่สุด และจากความเชื่อนี้กลายเป็นแรงผลักดัน จนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการสร้างอาชีพของคนพิการ กับศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
หัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ยายนึกกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี
เพราะคนไทยมองว่า คนพิการ ตาบอด ทำอะไรไม่ได้นอกจาก ขอทาน นะ ไว้โอกาสที่จะ ส่งเสริมสนับสนุนให้ได้รับการศึกษาดีๆนะคนธรรมดาก็ยังไม่ได้
ความดีให้มีจิต
คนพิการก็ ยิ่งยาก
ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป ประสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของศาสตราจารย์วิริยะนามสิริพงษ์พันธ์ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ ที่หวังสร้างความเสมอภาคทางโอกาส และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างยั่งยืน โดยได้ริเริ่มโครงการต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมให้คนพิการมีความสามารถพึ่งพาตนเอง และก้าวไปสู่ชีวิตที่มั่นคง จึงได้ริเริ่มโครงการศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนขึ้นมา
ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนอำเภอนครชัยศรีเนี่ยค่ะตั้งอยู่ที่ ตรงข้ามกับวัดละมุดนะคะ มีพื้นที่อยู่10ไร่2งานแล้วก็มีพื้นน้ำอีกประมาณ18ไร่ค่ะที่นี่ก็ถือว่าเป็นศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการ อีกแห่งหนึ่งนอกจากที่เราจะมีที่ทางเหนือ2แห่งแล้วนะคะกรุงเทพอีก1แห่ง ที่นี่ก็จะเน้นทางด้านเกษตร
ส่วนมากก็จะเป็นประเภท การเคลื่อนไหว แล้วก็ สติปัญญานะครับ ก็จะแบ่งเป็นหน้าที่ การทำงานตามความถนัดของพี่ๆคนพิการนะครับ ก็จะมี 1. การปลูกเมลอน 2. การปลูกไฮโดรโปนิก 3. การ เลี้ยงเห็ด 4. การเลี้ยงจิ้งหรีดครับ
สาเหตุที่ หลักสูตรเป็นเช่นนี้เพราะเขา ได้สรุปได้คิดกันแล้วว่า 3 วิชาเนี่ยจะได้เห็นผลเร็วในการประกอบอาชีพแล้วก็สะดวกต่อคนพิการ เพราะใช้ระยะเวลาแค่ 45 วันก็เห็นผลผลิตแล้ว
ในการทำงานของพี่ๆคนพิการ ทั้งมาตรา 33 และ 35 ที่เห็นมา บางคนที่พิการมาก็ ไม่ได้พิการตั้งแต่กำเนิด พิการทางอุบัติเหตุบ้างนะครับ หนึ่งก็เป็นผู้รับเหมาช่าง ก็เคยทำงานช่างมานะครับ พอมาทำงานตรงนี้ปุ๊บ ก็เขาก็ไม่ทิ้งอาชีพที่เขาเคยทำมา เขาก็มาประกอบอาชีพตรงนี้ที่ศูนย์ต่อ อย่างเช่นเขาทำโครงสร้าง ผมก็จะแนะนำให้ทำโครงสร้างเกี่ยวกับการเกษตรหนึ่งคือผลิต อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการเกษตร ออกมามากกว่าครับ
ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนไม่ได้เป็นเพียงแหล่งฝึกอบรม แต่ยังเป็นพื้นที่ของการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ผู้พิการและครอบครัวจะต้องอาศัยอยู่ร่วมกัน เรียนรู้ทั้งการปรับตัว และการพัฒนาทักษะอาชีพในสภาพแวดล้อมจริง โดยหลักสูตรการฝึกอบรมออกแบบมาเพื่อคนพิการโดยเฉพาะ
นอกจากฝึกอาชีพตามหลักสูตรแล้ว 3 อย่างนี้ เราก็ยังฝึกอีกประมาณ 20 อาชีพให้แก่คนพิการ แต่ถ้าใครจะฝึกอาชีพอื่น ก็ได้อีกก็เป็นอาชีพเสริมเข้าไปอีกอย่างหนึ่ง ก็สามารถปรึกษากับครูวิทยากรผู้อบรม ในศูนย์ได้
อย่างแรกเลยครับก็ต้องดูที่ความถนัดของพี่ๆคนพิการแต่ละคนก่อนนะครับ ว่าถนัดในเรื่องอะไร เพราะว่าหลักๆก็ ในการทำงานตรงนี้ในด้านคนพิการก็จะมีพิการทางเครื่องไหวสติปัญญานะครับ ก็ผมก็เวลาจะแบ่งงานก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ เพื่อให้งานออกมาที่ดี
การฝึกอบรมนี้ก็เป็นหลักของ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ให้เขาสามารถอบรมแล้วก็ไปช่วยเหลือตัวเองได้
ในการอบรมในมาตรา 35 1 คือตามจะแบ่งเป็นฐานแต่ละจุดก่อน 1 คือฐานที่ 1 อย่างเช่น <coughs> การเลี้ยงจิ้งหรีด ก็ต้องแบ่งเป็นช่วงเวลาแรก การ เลี้ยงไฮโดรโปนิก ช่วง2แบ่งเป็นช่วงเป็นช่วง ก็อาจจะต้องดึงพี่ๆคนพิการตามมาตรา 33 เพื่อให้เป็นวิทยากร แล้วก็เสริมทรัพย์ให้เป็นกำลังใจให้กับคนพิการ
การอบรมเนี่ยที่สำเร็จขึ้นมาได้เนี่ยก็เพราะครูวิทยากรต่างๆเนี่ยเขาได้ เต็มที่มากเลยให้วิชาความรู้ มาเป็นวิทยากรให้กับ ทางศูนย์นะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ที่เล็งเห็นความสำคัญของผู้พิการ แล้วเขาก็มีความสุข ถ้าคนไหนอยากทำงานเราก็ต้องคัดเลือกจากบุคคลที่มาอบรมกับเรา และเราก็ได้บอกเขาว่าอบรม ไปแล้วเนี่ยขอให้ทำจริงนะ แล้วก็ให้ไปเผยแพร่ในชุมชนของเขา
การเลี้ยงเห็ดนะครับเหมาะสำหรับคนพิการทางด้านสติปัญญา และก็ทางด้านการเคลื่อนไหว แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคนพิการได้ดีกว่า ส่วนการปลูกเมลอนตรงนี้นะครับ อากาศค่อนข้างที่จะปลูก ได้ผลผลิตที่ออกมาดี แล้วก็ จะมีพี่ๆคนพิการที่ชำนาญในเรื่องการทำการปลูกเมลอนตรงนี้นะครับ ก็ระยะเวลาก็อยู่ที่ 3 เดือนหรือว่า 90 วัน
ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียน ไม่เพียงมุ่งเน้นไปที่การฝึกทักษะ แต่ยังช่วยสร้างความมั่นใจ สร้างความภูมิใจในตัวเองให้คนพิการทุกคนสามารถพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต
ในการทำงานของที่ศูนย์นครชัยศรี โดยรวมนะครับ ผมว่าพยายามให้เขาช่วยเหลือตัวเอง ถ้ามีปัญหาอะไรค่อยมาถาม
ปัญหาใหญ่ที่เรายังแก้ไม่ตก นะ ก็คือเราจะหา พืชพันธุ์ต่างๆนะ ที่จะมาสอนเขาแล้วไป ประกอบอาชีพแล้วสามารถที่จะมี กำไรดี นะเพราะว่าทุกวันนี้ อาชีพที่เราสอนไปเนี่ย มันเป็นอาชีพพื้นๆนะ พอกินพอใช้ เพราะว่า ด้วยตัวพืชผักของมันเองเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ สร้างกำไรได้ดี หลายคนเขาแนะนำผมว่า ทำไมอาจารย์ไม่ลอง มะเขือเทศ นะ เขาก็บอกว่าอันนี้ก็ น่าจะ สร้างกำไรได้ดี
ตื้นตันใจว่าที่ ลงแรงไปเนี่ยมันได้ผลเกินคาด ในจำนวนของผู้ที่อบรมไปเนี่ย ได้ผล ประมาณ 70% ขึ้นไปค่ะ ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ที่เขาเอาไปทำจริง ซึ่งถ้าเขาทำจริงเนี่ย เราก็ให้จริงเหมือนกัน เราก็เหมือนเป็นการแบบให้กำลังใจเขา ก็มอบเห็ดให้เขาเพิ่มเติม หรือบางคนปลูกผักเราก็เสริมให้ เสริมรางผักให้ ถ้าทำจริงนะคะ คนพิการเนี่ย มีความสุขมากที่ได้รับโอกาส และได้รับการอบรม และเขาเนี่ยได้ไปทำจริง มันเห็นผลสัมฤทธิ์เนี่ย ที่น่าภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นตัวอย่างของผู้พิการได้อีกหลายๆคน แต่จะให้คนพิการเนี่ย มาอบรมได้อย่างเงี้ย ก็ต้องอาศัย บริษัทต่างๆที่มีพนักงานที่เกิน 100 คนเนี่ย ได้มาให้งบสนับสนุนในการอบรมแก่เราแทนที่จะส่งเข้ากองทุน ในตามมาตรา 34 ก็ให้งบสนับสนุนตามมาตรา 35 ให้กับเราหรือมาตรา 33 เพื่อให้คนพิการน่ะ ได้มีโอกาสในการทำงาน มีโอกาสได้มีการเรียนรู้ ซึ่งถือว่าเป็นการให้โอกาส แก่เขาแล้วก็ทำให้เกิดอาชีพที่ยั่งยืนแก่คนพิการทุกๆคนเลยค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งก้าวที่สำคัญในการสร้างโอกาสให้กับคนพิการในสังคม ภายใต้ความเชื่อมั่นว่าเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังของมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ และท้ายนี้ต้องขอขอบคุณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ที่ได้ร่วมสร้างพื้นที่ในการส่งเสริมแรงบันดาลใจที่ดีๆให้กับเรา พบกันใหม่กับรายการยิ้มสู้ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลุทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ